เกษตรกรยุคใหม่เตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยอย่างไร เราสามารถเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยได้ 3 ระยะง่ายๆ ดังนี้คือ ก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัยค่ะ ก่อนเกิดภัย 1. ติดตามข่าวสาร สามารถทำได้โดยการติดตามข่าวสารสภาพอากาศรายวัน พยากรณ์อากาศล่วงหน้า สถานการณ์น้ำต้นทุน ปริมาณน้ำฝน ปริมาณน้ำในเขื่อน ข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศรายวัน และพยากรณ์อากาศในห้วงเวลาต่างๆ 2. ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้ท่านขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เนื่องจากการขอรับการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัย ต้องขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนเกิดภัยพิบัติแล้วเท่านั้น 3. วางแผนการป้องกัน หากแปลงในพื้นที่ของตนเองเป็นแปลงที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก ให้วางแผนการป้องกัน และเตรียมวางแผนการระบายน้ำ เช่น การทำคันดินกันน้ำ การจัดทำร่องระบายน้ำ การเตรียมเครื่องมือที่ช่วยในการระบายน้ำออกจากแปลง เป็นต้น ระยะที่ 2 ขณะเกิดภัยพิบัติ 1. หาทางระบายน้ำ ควรเร่งหาทางระบายน้ำออกจากบริเวณแปลง โดยอาจขุดร่องระบายน้ำให้ไหลออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด 2. แจ้งความเสียหายเบื้องต้น เกษตรกรผู้ประสบภัยแจ้งรายงานความเสียหายด้านพืชเบื้องต้นให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ และระยะสุดท้าย ระยะหลังเกิดภัยพิบัติ 1. การขอรับการช่วยเหลือ เมื่อมีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ท่านสามารถทำได้ดังนี้ ขั้นแรก เกษตรกรผู้ประสบภัยแจ้งความเสียหายตามแบบ กส01 เตรียมเอกสารประกอบดังนี้ สำเนาบัตรประชาชนจำนวน 1 ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน 1 ฉบับ สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. จำนวน 1 ฉบับ ยื่นต่อคณะกรรมการตรวจสอบ ขั้นที่ 2 ตรวจสอบความถูกต้องตามแบบ กส02 ที่เจ้าหน้าที่นำไปติดประกาศในพื้นที่ หากถูกต้องให้ลงชื่อรับรองข้อมูล แต่หากไม่ถูกต้องให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไข และขั้นสุดท้าย รอผลการพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือค่ะ 2. วางแผนการปลูกพืชทดแทน หากมีพืชเสียหาย ให้วางแผนปลูกพืชเดิมทดแทน หรือเปลี่ยนเป็นพืชทางเลือกอื่น โดยคำนึงถึงสภาพภูมิอากาศและความต้องการของตลาด 3. วางแผนป้องกันโรคและศัตรูพืชหลังน้ำลด ให้วางแผนเตรียมพร้อมรับมือป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชที่เกิดหลังน้ำท่วม และ 4. หมั่นสังเกตและตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ หากพบการเข้าทำลายของโรคและแมลง ให้รีบป้องกันกำจัดก่อนสร้างความเสียหายในวงกว้างค่ะ รับมืออุทกภัยด้วย 3 ระยะง่ายๆ เราเชื่อว่าคุณทำได้ ด้วยความห่วงใยจากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่